บ่าวเปานักรีวิว เรามาดูเสียมเหล็กแมงกานีสกันนะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเสียมเหล็กแมงกานีสทั้งด้ามนะครับผมทั้งแท่งเลย ฟังเสียงนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเสียมฟันปลานะครับเรามาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ เป็นเสียมฟันปลานะครับรอยเชื่อมให้อย่างดีนะครับเคลือบด้วยสี powder coat นะครับตัวนี้ ดูครับตรงด้ามของเขานะครับผมดูครับ ตรงฟันของเขาจะเป็นฟันเหมือนฟันปลวกนะครับ ตรงนี้สามารถตัดรากไม้ได้นะครับ โดยที่รากเขาไม่ช้ำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเลื่อยนะครับ ข้างนะครับเขาเรียกว่าฟันปลานะครับ ผมตัวนี้สามารถเวลาเราขุดต้นไม้ หรือขุดหน่อกล้วย ขุดอะไรก็ช่างครับ ที่เป็นต้นไม้เราจะย้ายไปปลูกนะครับ ตัวนี้จะสามารถเลื่อยนะครับรากไม้ โดยที่ไม่ทำให้รากไม้ช้ำนะครับ ผมฟังดูเสียงของเขานะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแมงกานีสทั้งแท่งนะครับ ผม เคลือบสีด้วยสี powder coat นะครับอบให้อย่างดีนะครับ ฟังเสียงครับเหล็ก ดูครับเป็นยังไงครับ คือเหล็กของเขาเนี่ยเป็นเหล็กแมงกานีสนะครับ ทนทานแข็งแรงนะครับ ผมเนี่ยหนาอยู่ที่2 มิลนะครับ ผมคือแข็งแรงทนทานมาก เหล็กของเขานะครับ ผมสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ งอไม่ได้นะครับ ยืดหยุ่นได้เด้งกลับได้นะครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เสียมเหล็กแมงกานีสตัวนี้ เสียมเหล็กแมงกานีสตัวนี้นะครับ มีของแถมให้ท้ายปีด้วยนะครับ ผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเคียวเหล็กแมงกานีสหรือนะครับ ผมเป็นแวกโบราณโบราณของไทยก็มีนะครับ ผม ลูกค้าอยากได้ของแถมตัวไหนคือ สามารถบอกแอดมินได้เลยนะครับ มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมมาเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าของเขาทนทานแข็งแรงจริงอย่างที่พูดไหม อันนี้นะครับ เป็นไผ่นะครับไผ่เป็นๆนะครับ ผมมาเดี๋ยวผมจะสับให้ดูนะครับ อันนี้ถ้าเราไปขุดนะครับ เจอรากไม้ดูนะครับ แบบนี้สามารถขาดได้ทีเดียวเลย นี่ ไผ่ใหญ่ๆขนาดนี้ดูนะครับว่าจะขาดไหมถ้าเราไปเจอรากไม้ใหญ่ขนาดนี้มา ดูครับผม สองที กิ่งใหญ่ๆขนาดนี้ยังขาดนะครับ ดูใหม่ครับ ผมดูใหม่ ของดีแบบนี้ผมทำให้ดูได้บ่อยๆนะครับ ผม ดูครับ นี่ ขาดนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ตันๆเลยนะครับ ดูใหม่อีกทีทั้งนั้น นี่นะครับ เป็นไงครับผม เวลาเราไปขุดเจอรากไม้เอาอยู่แน่นอนครับ หรือเราจะไปขุดหลุมฝังเสานะครับ ขุดไม้ล้อมขุดอะไรได้หมด มาครับผมเดี๋ยวผมจะขุดดินให้ดูนะครับ ตรงนี้ชัดๆเลยนะครับลืมบอกไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมเป็นบ่านะครับ เอาไว้เหยียบนะครับ ผมเวลาเจอดินแข็งหรือดินที่ขุดไม่ลงนะครับ เหมือนเราเสียบลงไปแบบนี้แล้วครับ เราสามารถเหยียบได้นะครับ ดูครับ ทุ่นแรงเรานะครับ ตัวนี้ ดูครับ งัดขึ้น นี่นะครับ ผมเหยียบแบบนี้นะครับ เหยียบแบบนี้ เราก็จะได้หลุมใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ ผมดูครับ นี่ แบบนี้ได้เลยนะครับ ผมดูครับ ยิ่งขุดยิ่งใหญ่นะครับ ตัวนี้เหยียบเหยียบงัดนะครับ ผมเบาแรงเรามากเห็นไหมครับ พอเจอรากไม้ ขาดนะครับ ผมดูครับ นี่ แค่เหยียบนะครับ อันนี้ขาดนะครับ ดู ยิ่งขุดยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับผม สามารถเอาไปขุดหนักๆได้นะครับผม ตัวนี้ขุดหนักๆ ขุดเสาขุดดิน ฝังเสานะครับ ขุดต้นมงต้นไม้ได้หมดนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้นะครับ ผมขายนะครับ อยู่ในราคา 1,290 บาทนะครับ โอเค